แม่หยัวเดือดแล้วค่ะ ใหม่ดาวิกาจะไม่ยอมทน ครั้งนี้แรงเกินไป ใหม่ขออนุญาตแรงกลับนะคะ
มันเป็นภัยยิ่งนัก ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
หลังจากที่แม่น้อยเอาชาที่แม่จินดาเปลี่ยนใจไม่ถวายให้พ่ออยู่หัวไปให้น้องแมวกิน เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นยาพิษจริงหรือไม่ในซีรีส์แม่หยัว EP 5 จนเกิดฉากสะเทือนใจเกินกว่าคนที่รักแมวจะรับได้ค่ะ ต้องออกมาเรียกร้องความปลอดภัยให้น้องแมวทางโซเชียล ซึ่งทางผู้กำกับก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งว่าการถ่ายทำทั้งหมดนั้นอยู่ในความดูแลจากเจ้าของและผู้เชี่ยวชาญ โดยในฉากมีการใช้ยาสลบกับแมวจริงแต่หลังถ่ายน้องแมวก็ฟื้นมาใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ แต่ก็ยังกลายเป็นประเด็นร้อนจนเกิดแฮชแท็กแบนแม่หยัวเดือดขึ้นรัวๆเลยค่ะ10 พฤศจิกายนช่องวันก็ได้ออกแถลงการขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น ขณะที่สัตวแพทยสภาและกรมปศุสัตว์ก็รับเรื่องการตรวจสอบการดูแลสัตว์ในกองถ่าย หากผิดจริงมีโทษค่ะ ทางด้านแม่จินดาใหม่ดาวิกาก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ค่ะ บอกว่าใหม่รอให้ทางผู้ใหญ่ออกมาพูด เพราะว่าไม่รู้รายละเอียดในการถ่ายทำ คนที่ติดตามใหม่จะเห็นได้ว่าใหม่เนี่ยเลี้ยงสัตว์มาทั้งชีวิต ไม่มีทางเห็นด้วยกับการทรมานสัตว์อย่างแน่นอน ส่วนกระแสที่เกิดขึ้น ถามว่าอยากให้ถอดซีรีส์นี้ออกไปเลยไหม ทางด้านใหม่เองก็ยืนยันว่าไม่อยากให้ถอดค่ะ เพราะในฐานะนักแสดงก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีที่สุด และอยากให้คนดูได้ดูจนจบค่ะ แต่กระนั้นก็ยังไม่พอ ชาวโซเชียลยังคงกริ้วหนัก โพสต์ด่าดาวิกาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดการรีโพสต์นี้ค่ะ เมื่อชาวเน็ตใช้คำพูดที่เรียกได้ว่าแรงจนดาวิต้องมาบอกว่าเรียกใหม่เฉยๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องถึงเรียกว่าอีขนาดนั้นก็ได้ ใหม่เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
จินดา บัดนี้ถึงเวลาแล้ว
ครั้งนี้ดาวิขออนุญาตไม่ทนนะคะ ปรึกษาชาวเน็ตบอกว่าทุกคนใหม่ปรึกษาค่ะ ใหม่กำลังคิดว่าใหม่ควรฟ้องคนที่ด่าใหม่เกินเหตุดีไหมคะ แล้วใหม่จะเอาเงินทั้งหมดมาช่วยเหลือสัตว์ ฝากพี่ๆน้องๆใจดีส่งให้หน่อยนะคะ แคปโพสต์ที่คิดว่าแรงแล้ว DM มาคีย์บอร์ดสั่นเลยค่ะ ดาวิน่าจะได้เงินไปช่วยเหลือสัตว์ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย
เพราะมันถึงเวลาแล้วเพคะ